อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้คุณพลาดคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DAONUEA Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมก็ได้อยู่กับหูฟัง BassPro Max ตัวนี้ครับผม นี่นะฮะ ผมได้เห็นในโฆษณาบน YouTube เนี่ยนะครับคือเยอะแล้วก็บ่อยมากๆเลยนะครับซึ่งผมก็ได้เห็นคุณสมบัติเจ๋งๆนะครับเขาบอกว่าให้เสียงเบสที่แน่นมากๆนะครับกันน้ำสามารถใช้ชาร์จแบตมือถือได้อีกด้วยนะครับโอ้โห บอกเลยนะฮะว่ามันเป็น power bank ในตัวนะครับแถมตัวเคสหูฟังเนี่ยนะครับสามารถวางโทรศัพท์มือถือได้อีกด้วยครับผม หูฟังในราคา 5,000 6,000 เนี่ยนะครับบางรุ่นก็ยังทำไม่ได้เลยนะครับ ทำให้ผมได้ลองตัดสินใจสั่งซื้อมาใช้เองครับแล้วก็นำมารีวิวบอกต่อให้กับพี่น้องนะครับว่าหูฟัง BassPro Max ตัวนี้เนี่ยแหละนะครับมันใช้งานได้ดีจริงหรือเปล่าเสียงดีจริงหรือเปล่าโอเคครับในคลิปนี้อย่าพลาดนะฮะถ้าหากพร้อมแล้วไปชมกันครับ เริ่มจากอุปกรณ์ที่ให้มาในตัวกล่องก่อนเลยนะครับว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับแค่ตัวหูฟังก็ดูแกรนแล้วล่ะนะครับขนาดของตัวกล่องเนี่ยนะเขาก็จะให้มา 4.5 กรัมก็คือน้ำหนักเบามากๆนะครับซึ่งหูฟัง BassPro Max เขาก็ออกสีใหม่มานะครับนั่นก็คือ BassPro Max Color Limited 5 สีด้วยกันนั่นก็คือสีเขียวสีแดงสีเหลืองสีม่วงแล้วก็สีน้ำเงินนะครับภายในตัวกล่องเนี่ยนะครับเขาก็จะมีหูฟัง BassPro Max มาให้ 1 คู่แบบนี้นะครับพร้อมกับเคสชาร์จหูฟังนะ1ตัวแบบนี้นะครับแล้วก็จากนั้นเขาก็จะให้สายชาร์จนั่นก็คือสาย USB Type A แล้วก็ USB-C แบบนี้นะครับมาให้ 1 เส้นนะครับแล้วจากนั้นก็จะมีซิลิโคนเพื่อเปลี่ยนจุกหูฟังมาให้ 3 ขนาดด้วยกันแบบนี้นะครับโอเคเลยล่ะนะฮะแล้วก็ที่ขาดไปไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือคู่มือนะครับมาให้ 1 แผ่นแบบนี้นะครับเล็กๆครับผมโอเคเลยครับสเปคคร่าวๆของหูฟัง BassPro Max นะครับเป็นหูฟังบลูทูธเวอร์ชัน 5.0 นะครับเชื่อมต่อง่ายแล้วก็เร็วเป็นหูฟังแบบ In-Ear นะครับมีไมค์ในตัวสามารถตัดเสียงรบกวนได้ออกแบบมาให้มีขนาดเล็กน้ำหนักเบาเก็บไว้ในกระเป๋ากางเกงก็ไม่เกะกะนะครับมาพร้อมกับระบบ fast charge สามารถชาร์จจาก 0 ถึง 100 ภายใน 30 นาทีรองรับ USB Type C โดยการชาร์จแบต 1 ครั้งเนี่ยนะครับใช้งานได้ 3-5 ชั่วโมงเลยนะครับตัวเคสนะครับแข็งแรงนะฮะมีหน้าจอ LED บอกจำนวนแบตเตอรี่ที่เหลือของหูฟังด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับอีกทั้งเนี่ยนะฮะยังใช้เป็น power bank ความจุก็จะอยู่ที่ 3,500 มิลลิแอมป์นะครับ standby ได้ถึง 200 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็สามารถวางมือถือได้อีกด้วย อันนี้ดีมากๆนะฮะ จุดเด่นอีกอย่างของตัวหูฟังนะครับ สามารถกันน้ำได้ในระดับ IPX7 นะครับ สามารถใส่อาบน้ำได้ ใส่ออกกำลังกายได้ ใส่ว่ายน้ำได้ โอ้โห ยอมเลยนะฮะ ทำได้หมดเลยนะครับ ยี่ห้อนี้รุ่นนี้ทำได้สุดยอดไปเลยครับ โอ้โห เจ๋งครับ จากการจับถือแล้วเนี่ยนะครับ คือเบามากๆเลยนะครับ ดีไซน์สวยงามนะฮะ ใส่แล้วหล่อเท่เลยครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลองใส่แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ใส่ง่ายมากครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ พอใส่ปุ๊บนะครับ รู้สึกสบายนะฮะ ไม่กดทับนะครับ ไม่หลุดง่ายแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผม ไม่หลุดง่ายนะครับ ออกแบบมาเพื่อรองรับกับใบหูที่สวมใส่กับหูฟังจริงๆเลยนะครับ อันนี้เจ๋งฮะ สำหรับการเชื่อมต่อหูฟังเข้ากับสมาร์ทโฟนก็ง่ายๆเลยนะครับ ถ้าใช้ครั้งแรกเลยก็นำหูฟังชาร์จกับเคสให้แบตเต็มก่อนนะครับ จากนั้นจะมีไฟกระพริบแบบนี้ สัญลักษณ์หรือลักษณะไฟที่แสดงนะครับ ถ้าเป็นสีฟ้ากระพริบช้าๆ แสดงว่าไม่มีการเชื่อมต่อนะครับ ไม่ต้องไปกดอะไรเลยครับ นั่นคือมันเปิดให้อัตโนมัติ คราวนี้เราจะเชื่อมต่อก็นำสมาร์ทโฟนของเรามาเชื่อมต่อ แล้วก็เปิดบลูทูธ จากนั้นกดเชื่อมต่อครับ ที่ชื่อว่า BMX Limited นะครับ ซึ่งสามารถเชื่อมต่อได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android เลยนะครับ ไฟสีฟ้าจะกระพริบ 2 ครั้งใน 5 วินาที แสดงว่าการเชื่อมต่อนั้นปกติแล้ว เชื่อมต่อง่ายๆเลยนะครับ เท่านี้ก็สามารถฟังเพลงได้แล้วครับผม วิธีการใช้งานหูฟังก็ไม่ยากเลยนะครับ หากเราจะเล่นเพลงหยุดเพลงก็กดสัมผัส 1 ครั้ง ให้เล่นเพลงถัดไปก็กดสัมผัส 2 ครั้งที่หูฟังข้างขวา อยากจะเล่นเพลงก่อนหน้าก็สัมผัส 2 ครั้งที่หูฟังข้างซ้าย ถ้าอยากจะวางสายโทรศัพท์ก็กดสัมผัส 1 ครั้ง ถ้าต้องการปฏิเสธไม่อยากรับสายก็กดสัมผัสค้างไว้ 2 วินาที แล้วก็การเพิ่มเสียงก็ง่ายๆเลยนะครับ เรากดสัมผัสค้างไว้ที่หูข้างขวาแบบนี้ มันก็จะเพิ่มเสียงให้แล้วนะครับ ถ้าอยากลดเสียงก็กดค้างไว้ที่หูฟังข้างซ้ายแบบนี้ มันก็จะลดเสียงให้เลยนะครับ เท่านี้ก็สามารถควบคุมการใช้หูฟัง BassPro Max ได้แล้วครับผม จากการฟังเพลงจากหูฟัง BassPro Max แล้วเนี่ยนะครับผมกล้าบอกได้เลยนะครับว่าเสียงดีมากๆกอไก่ล้านตัวเลยครับโอ้โหเบสหนักแน่นจริงๆนะครับมาครบทุกย่านเสียงเสียงร้องเป็นเสียงร้องเสียงเครื่องดนตรีก็เป็นเสียงเครื่องดนตรีที่ชัดเจนมากๆนะครับไม่แพ้หูฟังราคาแพงๆเลยนะครับเป็นหูฟังบลูทูธที่มีเสียงดีเสียงใสอีกตัวหนึ่งเลยนะครับที่สามารถกันน้ำได้เคสเนี่ยนะครับสามารถใช้เป็น power bank ชาร์จแบตได้อีกด้วยนะครับโอ้โหที่สุดของหูฟังที่มีราคาเพียงแค่599 บาทเท่านั้นคือคุ้มค่าเกินราคามากๆเลยนะครับหูฟังเป็นประกันร้าน7วันนะครับถ้าหากมีชำรุดเนี่ยนะครับถ้าหากหูฟังชำรุดสามารถส่งคืนให้กับทางร้านได้นะครับเพื่อที่ทำการเปลี่ยนเป็นเครื่องใหม่ให้ได้นั่นเองนะครับแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศนะครับถ้าหากสั่งสินค้าก็จะได้รับสินค้าภายใน 2-3 วันครับผม แล้วผมก็ได้ทำการรีวิวเจ้าหูฟัง BassPro Max ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแนะนำตัวนี้เลยนะครับราคาประหยัดมากๆย้ำกันอีกครั้งในราคาเพียงแค่599 บาทเท่านั้นนะครับผมการันตีคุณภาพเสียงให้เลยว่าเสียงเขาดีจริงๆนะครับสุดยอดมากๆนะฮะถ้าหากท่านผู้ชมสนใจผมจะแปะลิงก์ในการสั่งซื้อออนไลน์ไว้ในใต้คลิปนี้นะครับสามารถไปกดซื้อกันได้เลยนะฮะโอเคครับผมถ้าหากเห็นว่าคลิปนี้นั้นเป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ผมเอ DAONUEA Channel ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ